สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า หลังจากนั้นราคามีลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้างทรงตัวรักษาระดับไว้ ก่อนที่จะมีการขยับและมีการดีดตัวขึ้นไปแตะระดับสูงสุดของวันบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทางนี้ราคาทองคำณปัจจุบันอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำระหว่างวันไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า และสามารถทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า แต่อย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงจับตาดูการเคลื่อนไหวของราคาทองคำว่าจะสามารถทะลุหรือผ่านโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้หรือไม่ ซึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม เป็นระดับสูงสุด ของราคาทองคำในช่วงต้นสัปดาห์หรือวันจันทร์ที่ผ่านมารวมทั้งเป็นราคาสูงสุดของราคาทองคำในสัปดาห์นี้ ซึ่งหากราคาผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวขึ้นไปได้ ราคายังมีโอกาสขยับหรือดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ในระยะสั้นทองคำได้รับแรงหนุนจากผู้นำของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ กองทุนการเงินอาหรับ กองทุนกลไกเสถียรภาพยุโรป และกลุ่มการเงินระดับภูมิภาคต่างๆ เห็นพ้องให้ความร่วมมือกันเพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจและการเงินจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะที่คณะรัฐมนตรีจีนตัดสินใจลดข้อจำกัดสัดส่วนการกันสำรองสำหรับหนี้เสียสำหรับภาคธนาคารขนาดกลางและขนาดเล็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการชั่วคราว แนวโน้มดังกล่าวสร้างความหวังว่ารัฐบาลต่างๆของกลุ่มประเทศต่างๆกำลังเร่งการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงินและการคลังเพิ่มเติมเพื่อพยุงเศรษฐกิจที่กำลังได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างหนัก แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยให้มีการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง ซึ่งการร่วงลงของดอลลาร์สหรัฐเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปกระตุ้นให้ราคาทองคำมีการขยับและดีดตัวขึ้น อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำอาจจะขยับหรือดีดตัวขึ้นไปได้ไม่ไกล เนื่องจากการอัดฉีดสภาพคล่องหรือการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าว อาจกลับเข้าไปกระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลก ซึ่งหากสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นทั่วโลกเริ่ม rebound หรือฟื้นตัวขึ้น ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอาจมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาได้เช่นกัน ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ ทั้งนี้ในส่วนของตัวทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากผลสำรวจ ซี อี โอ ทั่วโลก คาดเศรษฐกิจอาจจะถดถอยรูปแบบตัว ยู จากการกระทบของภาวะเศรษฐกิจโลก ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงได้รับแรงหนุนจากองค์กรต่างๆและผู้นำทั่วโลก รวมทั้งผู้บริหารกว่า สองหมื่นเก้าพัน คนใน หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ มีการเปิดเผยผลสำรวจ บ่งชี้ว่ามุมมองต่อภาวะเศรษฐกิจในระยะถัดไป ยังคงมีแนวโน้มที่ยังคงอยู่ในลักษณะของการชะลอตัวหรืออยู่ในภาวะถดถอยไปหนึ่งอีกระยะหนึ่งและแนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวจะเริ่มดีขึ้นและมีการฟื้นตัวขึ้นโดยรูปแบบของเศรษฐกิจที่มีการดิ่งลงในช่วงก่อนหน้าอาจจะกินระยะเวลาไปอีกระยะหนึ่งก่อนที่จะมีการฟื้นตัวในรูปแบบของตัวยูสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยและยังกดดันการลงทุนของระยะของสินทรัพย์เสี่ยงในระยะสั้น ขณะที่ในส่วนของนักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะมีแนวโน้มฟื้นตัวในรูปแบบตัว ยู เช่นกันทางนี้ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รุนแรงกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้โดยนักเศรษฐศาสตร์จำนวนมาก ตอบผลสำรวจภาคเอกชนมีการบ่งชี้ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะถัดไปมีรูปแบบการฟื้นตัวในรูปแบบของตัว ยู สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ลดโอกาสที่จะมองว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐจะฟื้นตัวในรูปแบบของตัว V หรือลักษณะของการดิ่งตัวลงมาในช่วงที่ผ่านมาและมีการฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นแนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงกดดันจากทิศทางตลาดหุ้นจีนปิดปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นขณะที่นักลงทุนหวังว่ารัฐบาลจะออกมาตรการหรือแผนกระตุ้นเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นแนวโน้มการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและมาตรการการผ่อนคลายกฎระเบียบต่างๆของทางรัฐบาลจีนรวมทั้งการลดการกันสำรองหนี้เสียของธนาคารกลางจีนยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้าไปกระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและเข้าไปหนุนให้ทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งจีนมีทิศทางค่อนข้างสดใสและฟื้นตัวเพิ่มสูงขึ้นแนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าวสร้างแรงขายทำกำไรสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำเช่นกัน ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในส่วนของคืนนี้เวลา สองทุ่มจะมีการเปิดเผยดัชนี เอช พี ไอ หรือ House Pricing Index ซึ่งเป็นดัชนีที่วัดการเปลี่ยนแปลงของราคาบ้านและอสังหาริมทรัพย์ในฝั่งสหรัฐขณะที่เวลา สามทุ่มครึ่งจะเป็นการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ซึ่งภาวะหรือความผันผวนของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังคงสร้างความผันผวนและการแกว่งตัวในตลาดเงินตลาดทุนรวมทั้งตลาดทองคำด้วยเช่นกัน ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนและกราฟการลงทุนของตัวราคาทองคำทางนี้ในส่วนของตัวราคาทองคำมีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าแสดงให้เห็นถึงในส่วนของแรงซื้อทองคำในระยะสั้นที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นดังนั้นในส่วนของการเข้าขายอาจจะชะลอการขายออกไปหลังจากราคามีการทำนิวไฮและพ้นกรอบแนวต้านย่อย ซึ่งบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นมาได้ ดังนั้นในส่วนของการเข้าขายอาจจับตาแนวต้านด้านบนในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าราคาหากขยับหรือดีดตัวขึ้นมาจะผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวได้ไหม ซึ่งหากราคายังไม่ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าว แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังคงมีทิศทางหรือโมเมนตัมเป็นลบ ทั้งนี้ในระยะสั้นยังให้ในส่วนของแนวรับหรือแนวต้านย่อย เอ่อในโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเคยเป็นระดับต่ำสุดและเป็นฐานของราคาในช่วงที่ผ่านมา หากราคาขยับหรือดีดตัวเข้าใกล้ในส่วนของระดับดังกล่าว นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้อาจจะทยอยเปิดสถานะขายที่ระดับดังกล่าว อย่างไรก็ตามการเปิดสถานะขายอาจ stop loss หรือตัดขาดทุน หากราคาเกิดผ่านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือสามารถผ่านในส่วนของกรอบหรือ channel ด้านบนขึ้นไปได้ อาจจะทำให้ราคามีการขยับขึ้นหรือมีการดีดตัวขึ้นต่อ ทดสอบแนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นยอดหรือเป็นระดับสูงสุดของครั้งที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามยังประเมินว่าหาก การเคลื่อนไหวหรือการขยับขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐในคืนนี้ เคลื่อนไหวในแดนบวกอาจยังคงต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรสลับออกมายังตัวตลาดทองคำ ทั้งนี้หากราคาทองคำปรับฐานหรืออ่อนตัวลงทำระดับต่ำสุดกว่าบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของวัน อาจเห็นการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงต่อ ทดสอบกรอบหรือ channel ด้านล่าง บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อย่างไรก็ตามหากราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาที่ระดับดังกล่าว ยังแนะนำให้นักลงทุนที่มีการเปิดสถานะขายไว้ ทยอยเข้าซื้อคืน เพื่อเป็นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัว ทั้งนี้ยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้นในกรอบในรูปแบบของ sideway down หรือในทิศทางที่ราคามีลักษณะของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงในช่วงสั้น สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ